สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยโคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับ อันนี้ก็มาติดตามข่าวนะครับ การเกี่ยวกับการดำเนิน ทางด้านการสั่งย้าย อธิบดีนะครับ DSI ซึ่งเป็นปมดราม่าที่ร้อนแรงนะครับ หลังจากที่เข้าจับหมูเถื่อนนะครับ การแก้ไขปัญหาเรื่องหมูเถื่อนซึ่งเป็นวาระเร่งด่วนของรัฐบาลนะครับ ดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องหมูเสียแล้วนะครับเมื่อ แล้วก็เหมือนชื่อเสียแล้วหลังเกิดการเปลี่ยนตัวอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษหรือ DSI นะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในหน่วยงานผู้รับผิดชอบ หลักในเรื่องนี้ สืบเนื่องมาจากวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ สองห้าหก นะครับ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.มีมตินะครับ แต่งตั้ง พันตำรวจโทนะครับ ประวุฒิวงศรีนวลรองปลัดกระทรวง กระทรวงยุติธรรมเป็นอธิบดี กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกระทรวงยุติธรรมและ พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลนะครับ อธิบดีกรมสอบสวน พิเศษ DSI ไปเป็นรองปลัดกระทรวงยุติธรรม ทำให้สังคมนะครับเกิดข้อสงสัย เนื่องจากก่อนหน้านี้เพียงหนึ่งวันนะครับ คือเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เองนะครับ พฤศจิกายน สองห้าหก คุณสุริยาได้นำคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษนะครับ เข้าตรวจค้นพยานหลักฐาน ที่สำนักงานใหญ่แมคโครนะครับ ถนนพัฒนาการแขวงพัฒนาการเขตสวนหลวงกรุงเทพ หลังพบมีเอกสารเกี่ยวข้องกับกลุ่มนายทุนบริษัท เวลซีแอนนะครับเฮลซีฟู้ดจำกัดและบริษัทเดอะกู๊ดช็อปจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทนำเข้าเนื้อหมูเถื่อน ทางด้านคุณทวีสอดส่องนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวว่าการแต่งตั้งโยกย้ายครั้งนี้ ไม่เกี่ยวข้องกับคดีหมูเถื่อน ที่กรมสอบสวน คดีพิเศษกำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ เป็นที่ตั้งข้อสงสัยให้กับเกษตรกรหรือประชาชน นะครับ ผู้บริโภคเนื้อหมูนะครับ หรือประชาชนในประเทศนะครับว่า เหตุการณ์ที่ นำเจ้าหน้าที่นะครับเข้าไปเกี่ยวกับการดำเนินการ การค้นนะครับ หรือจับกุมนะครับ หรือสืบค้นเกี่ยวกับหมูเถื่อนในครั้งนี้ทำให้อธิบดีมีการโยกย้ายหรือไม่ แล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลังที่แท้จริงนั้นเป็นใครนะครับ เป็นสิ่งที่น่าสงสัย ซึ่งฝ่ายรัฐบาลเองต้องตอบคำถามให้ได้นะครับ จุดเริ่มต้นการนำเข้าหมูเถื่อนนะครับ ต้องย้อนกลับไปเมื่อเมื่อปี สองห้าหกสี่ นะครับ ที่ประเทศไทย พบการระบาดของโรคอหิวาแอฟริกันในหมู ทำให้ปริมาณหมูในประเทศไม่เพียงพอต่อความต้องการ และมีราคาสูงขึ้น จนเกิดการลักลอบนำหมูเถื่อน จากประเทศอื่นที่มีราคาถูกมากกว่าเข้าสู่ประเทศนะครับ เรื่องหมูเถื่อนกลายเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจเมื่อเดือน มิถุนายน สองห้าหกหก นะครับ กรมศุลกรกรมศุลกากรได้ตรวจยึดซากหมูแช่แข็งตกค้าง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ตู้ณท่าเรือแหลมฉบัง ก่อนที่ในเวลาต่อมากรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ได้รับคดีดังกล่าวเป็นคดีพิเศษ ที่ ห้าสิบเก้าทับสองห้าหกหก เรื่องหมูเถื่อนกลายเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่ง ในเรื่องหมูเถื่อนนะครับกลายเป็นประเด็น อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อปรากฏคลิปของคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แสดงความไม่พอใจในการทำงานของ ดี เอส ไอ ระหว่างการหารือการลักลอบนำเข้าเนื้อหมูเถื่อนเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหก ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ซึ่งนายกรัฐมนตรีในคลิปนั้นได้ว่าผมเชิญท่านมาพบ ท่านมาที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วรอบหนึ่ง ทำไมช้าจังจัดการให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหมมันจับมาได้ตั้งเยอะแยะแล้วทำไมไม่สั่งการสักที ผมสั่งการไปแล้วทำไมไม่ทำ ไม่หาตัวรายใหญ่เข้าถึงตัวไม่ได้สักทีตอนนี้มีกี่รายตอนนี้จับจับมามีสิบรายแล้วใช่ไหมนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีได้กล่าวในคลิปนั้น ต่อมาเมื่อพันตำรวจ ตรีสุริยาสิงหกมลนะครับอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษ ดี เอส ไอ นะครับแถลงผลการประชุมหารือดังกล่าวว่ากรณีแก้ไขปัญหาหมูเถื่อน ดี เอส ไอ เป็นผู้รับผิดชอบนะครับเรื่องที่กรมศุลกากรส่งของกลางมาจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตู้ โดยแบ่งกลุ่มผู้กระทำความผิดเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะครับ หนึ่ง บริษัทนำเข้า จึงได้ดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาจับกลุ่มไปแล้วจำนวนหกราย สอง กลุ่มนายทุนที่เป็นคนสั่งให้กลุ่มที่หนึ่ง นำหมูเถื่อนเข้าสู่ในราชอาณาจักรไทย ซึ่ง ดี เอส ไอ ได้ออกหมายจับไปแล้วอีกสองบริษัทด้วยกัน กลุ่มที่สามนะครับคือกลุ่มผู้ดูแลเรื่องห้องเย็นนะครับที่ได้กระจายนำหมูเถื่อนไปแช่ที่ต่างๆอยู่ทั่วประเทศ คุณสุริยากล่าวว่านะครับของกลางที่ ดี เอส ไอ ได้รับมานอกจากจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตู้นั้น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตู้นั้นแล้วเมื่อได้สืบค้นต่อไปพบว่าในปี สองห้าหกสาม ถึง สองห้าหกหก กลุ่มขบวนการนำเข้ามีการลักลอบนำเข้าเศษชิ้นส่วนซากสัตว์มาก่อนหน้านั้นแล้ว จำนวนถึง สองพันสามร้อยแปดสิบหก ตู้นะครับ ดี เอส ไอ กำลังสอบสวนว่ามีใครเกี่ยวข้อง ในเรื่องดังกล่าวบ้างและเรื่องนี้ ดี เอส ไอ จะดำเนินการให้ถึงที่สุด อย่างไรก็ตามนะครับผู้ต้องหากลุ่มที่สองไม่ว่าจะเป็นนายทุนเจ้าใหญ่ที่มีคำสั่งซื้อ ให้บริษัทชิปปิ้งนำเข้าหมูเถื่อนสู่ประเทศไทยถือว่าเป็นกลุ่มที่มีบทบาทเพราะมีการรับคำสั่ง มาจากผู้สั่งที่เป็นรายย่อยทั่วประเทศ ซึ่งเป็นตัวกลางที่ทำให้หมูเถื่อนกระจายไปทั่วทุกภูมิภาคนะครับต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหก เองนะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษแถลงความคืบหน้าและได้นำภาพแผนผังความเชื่อมโยงดังกล่าว แสดงประกอบกับการแถลงข่าว ซึ่งผังดังกล่าวนั้นชี้ให้เห็นว่าเชื่อมโยงของกลุ่มบุคคลทั้งสามกลุ่มตั้งแต่ข้าราชการการเมือง ข้าราชการประจำและบริษัทเอกชนนะครับที่เข้าไปเกี่ยวข้อง กับการกระทำความผิดในลักษณะขององค์กรอาชญากรรม จากนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับคุณเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวถึงความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาหมูเถื่อน ว่าหากมีนักการเมืองใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้อง นายกยืนยัน ใช่หรือไม่จะไม่ปล่อยไว้แน่ นายเศรษฐากล่าวว่าหากทำผิด ไม่ปล่อยไว้เป็นหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรมที่ต้องจัดการตรงนี้ไป ต่อมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหก นะครับคุณสุริยาสิงหกมลนะครับอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษเอง ได้นำคณะ พนักงานสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ เข้าตรวจค้นพยานหลักฐานที่สำนักงานใหญ่แมคโคร หลังพบมีเอกสารเกี่ยวข้องกับนายทุนออยู่กับหลายบริษัทนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทนำเข้าหมูเถื่อนนะครับโดยมีนางสิริพรเดชสิงห์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการสื่อสารองค์กรแมคโครเป็นผู้ ผู้แทนต้อนรับและให้ความร่วมมือในการตรวจค้น นายสิริพรกล่าวว่าขอยืนยันเนื้อหมู รับซื้อจากแหล่งผลิตในประเทศไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใบรับรอง จากกรมปศุสัตว์ทุกล็อตและไม่สนับสนุนการนำเข้าอย่างผิดกฎหมาย ส่วนเครื่องในหมูตับหมูยอมรับติดต่อซื้อจากบริษัทผู้ค้าที่ปรากฏในเป็นข่าวจริง แต่มีเอกสารครบถ้วน จากกรมปศุสัตว์เป็นการสั่งนำเข้าจากต่างประเทศเพราะสามารถนำเข้าได้บางช่วง หรือความต้องการเกินกว่าการผลิตในประเทศและและรัฐบาลอนุญาต ซึ่งปัจจุบันนี้แมคโครรับซื้อเครื่องในหมูจากภายในประเทศถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนายสิริพรกล่าวว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็คุณสุริยานะครับได้ขยายผลนะครับจากการเข้าค้นสองบริษัทผู้ต้องหาดังกล่าวนะครับพบพยานหลักฐาน การจำหน่ายสินค้าให้กับบริษัทแมคโคร และห้องเย็นจาก จังหวัดสมุทรสาครโดยพบเอกสารที่ผู้ต้องหา ใช้ยื่นหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เป็นการแจ้งสำแดงอันเป็นเท็จนะครับเป็นการแจ้งข้อมูลอันเป็นเท็จต่อเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ารายการสินค้าต่างๆของ ผู้ต้องหานำส่งไปที่ใดบ้าง ซึ่งมีหลักฐานบางส่วนระบุว่ามีการส่งสินค้ามายังแมคโครจึงเป็นที่มาขอขอหมายศาลเข้าตรวจสอบเอกสารดังกล่าว เบื้องต้นนะครับ ยังไม่ชี้ชัดว่าการรับซื้อของแมคโครมีความผิดพลาดหรือถูกต้องอย่างไร แต่เอกสารการซื้อขาย มีมาต่อเนื่องตามรูปแบบทุกขั้นตอนคุณสุริยากล่าวว่านะครับจากนี้ ดี เอส ไอ จะรวบรวมเอกสารพยานหลักฐาน ความชัดเจนภายในหนึ่งเดือนนะครับว่าเอกสารที่ทางแมคโครหรือจากบริษัทต่างๆเข้ามาเนี่ยมีที่ไปที่มาอย่างไร มีความต้องสงสัยใน เอกสารอันเป็นเท็จไหมนะครับซึ่งจะเป็นข้อการสืบค้นนะครับสืบหาข้อเท็จจริงต่อไป และทางแมคโครก็ยินดีให้ไปสำรวจที่ห้องเก็บคลังสินค้าสองแห่งดังกล่าวเพื่อข้อเท็จจริงปรากฏ นอกจากนี้ภายหลังการตรวจสอบเอกสารการซื้อขายที่ผ่านมาก่อนมีการหยุดการสั่งซื้อนั้น พบมูลค่าที่ทางแมคโครเป็นคู่ค้ากับบริษัทผู้ต้องหานะครับโดยสั่งเนื้อหมูแช่แข็งและตับหมูแช่แข็งรวมมูลค่าถึงสามร้อยเก้าสิบล้านบาท ทีนี้นะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา สองห้าหกหก นะครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติโยกย้ายให้คุณสุริยานะครับสิงหกมล อธิบดีกรมสอบสวนพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ไปเป็นรองปลัดกระทรวงยุติธรรมนะครับ ก็คือมีการโยกย้ายอย่างฟ้าแลบนะครับก็ อย่างอย่างผมก็ตั้งข้อสงสัยเองครับก็คือเหตุการณ์แล้วก็มีผลสืบเนื่องของการโยกย้ายนั้นนะครับฝ่ายรัฐบาลเอง ก็ควรที่จะนะครับชี้แจงให้แน่ชัดนะครับว่าในขณะที่ เจ้าหน้าที่ของรัฐนั้นพยายามปฏิบัติตามหน้าที่ตามนโยบายนั้นเหตุใดจึงมีการสั่งย้ายนะครับต้องชี้แจงให้ชัดเจน ทีนี้ก็ กลายเป็นเรื่องวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าการที่เป็นกระแสดราม่าถล่มรัฐบาลทันทีนะครับว่า สาเหตุที่แท้จริงของการโยกย้าย นะครับอธิบดีครั้งนี้เนี่ยคืออะไรกันแน่ สำหรับคุณณรงค์เดชนะครับอุลาน อุลานกุลสสพรรคก้าวไกลนะครับประธาน คณะกรรมาธิการเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า แปลกใจกับการโยกย้ายอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษในครั้งนี้นะครับเพราะจากการที่ได้ติดตามปัญหาเรื่องหมูเถื่อน จากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกรมศุลกากรกรมปศุสัตว์พบว่าการทำงานของกรมสอบสวนคดีพิเศษมีความคืบหน้าอย่างมากนะครับสามารถขยายผลจากหมูเถื่อนหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตู้นะครับในส่วนที่ รับเป็นคดีพิเศษไปสู่การค้นหาค้นพบเอกสารว่ามีหมูเถื่อนอีกอย่างน้อย สองพันสามร้อย ตู้นะครับกว่า เจ็ดสิบ กิโลกรัมที่ได้เข้ามาในราชอาณาจักรไทยและยังไม่ทราบว่าขณะนี้ได้กระจายไปอยู่ที่ใดบ้าง แม้รัฐบาลจะประกาศให้ ให้การแก้ไขปัญหาหมูเถื่อนเป็นวาระเร่งด่วนรัฐบาล แต่การโยกย้ายอธิบดีกรมสอบสวนพิเศษในครั้งนี้ย่อมทำให้สังคมมีข้อสงสัยต่อเหตุผลที่แท้จริงของรัฐบาลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้มข้นครับมีก็ ติดตามข่าวอีกทีนึงนะครับ ว่าเหตุผลในการย้ายในครั้งนี้นะครับ แม้ ดี เอส ไอ จะมีความคืบหน้าในการขยายผลกับผู้ที่นำเข้าหมูเถื่อนนะครับ หรือสำแดงเอกสารอันเป็นเท็จหรือไม่นะครับ เกี่ยวกับหมูเถื่อนนั้น ซึ่งผมมองว่ามีความคืบหน้าไปอย่างอย่างมากนะครับ และเหตุใดนะครับ รัฐบาลในครั้งนี้ถึงได้มีการโยกย้ายนะครับ อธิบดีนะครับในครั้งนี้นะครับ เราก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้โคบาลเมืองร้อยเกิด Official นะครับ ก็มาเล่าข่าวสู่กันฟังเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ